สมองมนุษย์จะชอบคนที่มีความคล้ายคลึงกับตนเองเท่านั้น หมายความว่าต่อให้คนทั้งสองคนพยายามอยู่ด้วยกันนะครับอดทนกันแค่ไหนเมื่อมาตรฐานหรือความอยาก นะครับหรือมาตรฐานทางความคิดเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันก็จะทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้ อยู่ดีในท้ายที่สุดเพราะเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณต้องมีทริคในการทำให้สมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่าเรามีความเหมือนกันตลอดเวลาเรามีความคล้ายคลึงกันตลอดเวลาเราเป็นพวกเดียวกันตลอดเวลา มีสามข้อที่คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเราเหมือนกันกับเขาและจะทำให้เขารู้สึกว่าเราคือคนที่เข้าใจเขามากที่สุดและจะทำให้เขารู้สึกว่าเราคือ safe zone ที่อบอุ่นที่สุดสำหรับเขา นั่นหมายความว่าเมื่อคุณใช้เทคนิคนี้จะทำให้อีกฝ่ายเสพติดอยู่ใน comfort zone คือไม่กล้าออกจากความสัมพันธ์ครับ ข้อที่หนึ่งครับคืออะไรครับรสนิยมของดนตรีเช่นเขาชอบฟังเพลงของศิลปินคนหนึ่ง ให้คุณบอกครับว่าเฮ้ยนี่ฟังคนนี้เหมือนกันเลยนะครับชอบเหมือนกันเลยเฮ้ยคุณฟังมานานแล้วยังเนี่ยฉันก็ชอบเหมือนกันกับคุณเลยทั้งๆที่จริงเปล่าหรอกไม่ได้ชอบอะไรนะครับฟังไม่รู้เรื่องแต่เฮ้ยชอบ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 นะครับเหมือนกันเลยเพลงเป็นสิ่งหนึ่งที่ มักจะติดอยู่ในจิตใต้สำนึกแล้วมันถอดไม่ออก สองครับคือการช่วยขำเกี่ยวกับมุกตลกที่เขาพยายามเล่นหรือพูดให้คุณฟังครับสมองจะรู้สึกว่านี่คือพวกเดียวกัน และนี่คือสิ่งที่คือเวลาเขาเล่นมุกอะไรแล้วคุณพยายามขำช่วยมันเนี่ยมันจะพยายามหาทุกวิถีทางที่ทำให้คุณพึงพอใจมากขึ้น สามครับคือสิ่งที่ทำให้เขาไม่สบายใจเช่นเขามีศัตรูคนหนึ่งครับ ศัตรูอาจจะชื่อ A แล้วคุณบอกว่าฉันก็ไม่ชอบคนคนนี้ด้วยนะฉันก็ไม่ถูกโฉลกไม่ถูกชะตาแฟนของคุณจะรู้สึกว่านี่คือพวกเดียวกันครับ และนี่คือคนที่เราต้องรักษาเอาไว้ในความสัมพันธ์เพราะอะไรครับ เพราะเป็นพวกเดียวกัน ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่าเรามีความเหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องทุกอันนะครับ แค่อันหนึ่งอันใดก็ได้ แต่ครูคมมีห้าสิบสองเรื่องอะในการทำให้คล้ายคลึงแล้วทำให้คนชอบ มีใครอยากได้บ้างครับ เรื่องนี้อยู่ในคอร์สราคาหลัก เก้าพันเก้าร้อย บาท เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สครับ ให้คุณพิมพ์ รหัสคำว่า ครูคมเก่งครับบอทจะส่งทั้งห้าสิบสองเรื่องไปให้คุณในแชท
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อน โทรไปก่อน วิ่งไล่ตามตลอดเวลา หรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่า แต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียว ครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืด เป็นสาย dark นะครับ เป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะ เพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่า มีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆ เพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้ พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับ เมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้ พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับ พวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวา คาสโนวี ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับ เพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับ หรือ แอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ